ในวิทยาลัยแห่งนี้ ในเวลานี้พวกเธอทุกคนก็คงจะภาคภูมิใจกับความสำเร็จครั้งนี้กันแล้วทุกคน สุดท้ายนี้ ครูขอแสดงความยินดีที่พวกเธอสำเร็จการศึกษา และครูขออวยพรให้เธอทุกคนประสบความสำเร็จในการที่จะออกไปเป็นครูที่ดี
เป็นครูบ้านนอกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะผมเคยเป็นเด็กบ้านนอกมา จึงทำให้ผมได้รู้ถึงรสชาติ ของความทุกข์ยาก ผมอยากจะเห็นท้องฟ้าที่ใสสดงดงาม ผู้คนทุกคนต่างบริสุทธิ์ใจและจริงใจต่อกัน
สวัสดีครับ
สวัสดี
เชิญข้างในก่อนครับ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวก็จะไปแล้วที่นี่ก็ได้
คุณปิยะคุณพิสิทธิ์รู้จักคุณมังกรนะสิท่านมีบุญคุณต่อโรงเรียนของเราและหมู่บ้านนี้มาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใกล้จะจมน้ำตาย แล้วเราจะไม่จอดแวะรับเขาขึ้นมาด้วยกับเราเหรอ เราจะเอาเพียงเด็กนักเรียนขึ้นฝั่งเท่านั้น เท่านี้เหรอสำหรับเกียรติของครู ความฝันใฝ่ของผมก็คือ ผมจะไม่เป็นเพียงเรือจ้าง สำหรับเด็กนักเรียนเท่านั้น ถ้าเป็นไปได้ ผมจะเป็นเรือที่จะรับส่งและช่วยเหลือคนที่จมน้ำตายทุกคนเลย
ดาวพอจะเข้าใจครูขึ้นบ้างแล้วค่ะ
วันนี้เรามาร้องเพลงเด็กเอ๋ยเด็กน้อยที่ครูสอนไว้ ครูจะร้องทวนให้ฟังเที่ยวหนึ่ง เที่ยวที่สอง เราค่อยร้องพร้อมกันทุกคน
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้ยังด้อย น้อยการศึกษา หัดเขียนเพียรอ่าน
แค่นี้ก็พอนะ สอนเสร็จแล้วหลานดาว
ค่ะ
เลย ผมเป็นครู ยังไงต้องกลับมาสอนนักเรียนแล้วครับ ขอบคุณมากนะผมลาแล้วครับ ลาแล้วครับ
คุณยามาแล้วครับ
ความรู้ได้มาใช้ประโยชน์ต่อไป มา เถิดนะขอจงให้ได้มาเพียร เรียนวิชาสุพัฒนาเรา อย่าคิดเอาเพียงความสุขสนุกสบายจำไว้เถิดทุกคนเกิดมาต้องตายแต่ความหมายการตายนั้นไม่เหมือนกันขอจงอยากไปทุกต้องทับถมทวีจะไม่มีวันไม่ความรู้ขอจงคืนกลับสู่บ้านเรา อย่าคิดเอาเพียงความสุขสนุกสบายจำไว้เถิดทุกคนเกิดมาต้องตายแต่ความหมายการตายนั้นไม่เหมือนกันขอจงสรรสรความดีขอจงสรรสรความดี
คุณปิยะจากพวกเธอไปแล้ว
ยิงครูผมทำไม ยิงครูผมทำไม ครูผมเป็นคนดี ครูปิยะตายแล้ว ใครจะอยู่สอนครูผม
ครูยังอยู่ ครูดวงดาวจะอยู่ที่นี่กับพวกเธอตลอดไป